สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมาอยู่พรีวิวนะครับเจ้าตัวเครื่องตัวนี้ครับ นั่นก็คือ Samsung S ยี่สิบห้า Ultra นั่นเอง ต้องบอกเลยนะครับว่าตัวนี้เป็นหนึ่งรุ่นที่มีการอัปเกรดนะครับมาตามสภาพปีได้โอเคมากๆนะครับคืออ่ะพูดกันตามตรงก่อนหลายคนก็น่าจะได้ดูงานเปิดตัวนะครับของเมื่อคืนแล้วของเจ้าตัว เอส ยี่สิบห้า Ultra แล้ว ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้มีความแตกต่างเว้ยเท่าไหร่เมื่อเทียบกับคนที่ใช้ เอส ยี่สิบสี่ Ultra ถูกปะแต่สิ่งที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับในคลิปนี้ก็คือมันก็ยังเป็นสมาร์ทโฟน Android ที่ผมรู้สึกว่าผมอยากจะไว้ใจ ถ้าผมจะต้องใช้ Android สักเครื่องหนึ่งจะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้มาชมกันครับเรามาพูดถึงสเปคนะครับกันแบบคร่าวๆกันก่อนเนาะของเจ้าตัว เอส ยี่สิบห้า Ultra ตัวนี้นะครับเอ่อหนึ่งคือเจ้าตัวเนี้ยนะครับจะได้เจ้าตัว Snapdragon แปด ที่เป็นเจ้าตัว Elite ซึ่งมีการปรับปรุงนะครับจากตัวเก่าได้ดีมากยิ่งขึ้น ผมคงไม่ได้พูดถึงประสิทธิภาพนะครับของเจ้าตัวเครื่องว่าเฮ้ยมันเร็วแรงขนาดไหนเพราะผมรู้สึกว่ามือถือตั้งแต่ สามสี่ ปีที่แล้วถึงวันนี้เราไม่ต้องพูดถึงความเร็วกันแล้วเว้ยเพราะว่ามันมีความเร็วที่มันเหลือเฟือมากๆนะครับแต่สิ่งที่สำคัญคือเมื่อ สองสาม ปีที่แล้ว สิ่งที่เราเจอกันครับก็คือความร้อนของตัวเครื่องตอนนี้ผมใช้มาประมาณครึ่งชั่วโมงโดยที่ไม่หยุดพักเลยนะเล่นนู่นเล่นนี่ถ่ายรูปเล่น ไอ จี กด Expert รอเล่นนะครับถ่ายวิดีโอบ้างอะไรบ้าง สิ่งที่ตัวนี้ทำให้ผมได้คือผมไม่รู้สึกว่ามันร้อนเลยเว้ย เอส ยี่สิบสี่ Ultra ผมรู้สึกว่ามันร้อนนะถ้าใครกลับไปดูในคลิปที่แล้วนะครับแต่เนี้ยผมไม่รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันร้อนอะไรเลย ซึ่งอ่าโอเคแหละพอมันใช้ตัว processor ตัวใหม่นะครับมันก็จะมีความดีงามมากยิ่งขึ้น อันนี้คือหนึ่งในสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับกับเจ้าตัว เอส ยี่สิบห้า Ultra ตัวนี้นั่นเองนะครับตัวนี้มาพร้อมกับเจ้าตัว One ยู ไอ เจ็ดจุดศูนย์ นะครับซึ่งถามว่ามีความแตกต่างกันไหม ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ครับมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับคือจริงๆถามว่าถ้าใครใช้ Samsung อยู่แล้วมาตัวเนี้ยก็จะรู้สึกว่ามันจะเปลี่ยนลักษณะที่เป็นพวก interface เล็กๆน้อยๆคือทุกอย่างค่อนข้างจะอยู่ใกล้เดิม แต่อาจจะแบบเปลี่ยนมุมขอบๆอะไรพวกนี้ให้มันมีความน่ารักมากยิ่งขึ้นนะครับเทียบกับตัว เอส ยี่สิบสี่ Ultra ที่เราเคยใช้งานกันนะครับซึ่งตัวนี้แน่นอนว่ามันก็จะรองรับนะครับการทำงานในหลากหลายรูปแบบเช่นระบบ เอ ไอ นะครับกล้อง Ultra Wide ที่มันดีขึ้นซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดกันต่อไปนะครับว่าเฮ้ยมันทำอะไรได้บ้างซึ่งในคลิปนี้ผมจะเน้นนะครับลักษณะที่เป็นเจ้าตัวกล้องเนาะแล้วก็เจ้าตัว เอ ไอ ว่าเฮ้ยมันสามารถทำอะไรได้บ้างนั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูรอบตัวกันเนาะว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับตัวนี้นะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับคือตัวนี้จะเป็นเจ้าตัวสี silver นะครับเดี๋ยวผมขึ้นชื่ออีกทีนึงเนาะตัวเครื่องก็จะมีความเหลี่ยมนะครับที่ผมรู้สึกว่ามีความมนขึ้นนะครับมีกล้องตรงนี้ก็จะเป็นกล้อง สาม ตัวเนาะถ้าผมจำไม่ผิดนะคือจะเป็น Ultra Wide Wide แล้วก็ Tele คูณสามนะครับแล้วก็จะมี Periscope แล้วก็คูณห้าอยู่ตรงนี้ด้วยนั่นเองนะครับตัว body ผมว่าสวยนะคือสวยแบบสวยเลยนี่นะครับแล้วก็ดีไซน์จริงๆผมว่าใกล้เดิม อันนี้จอเคลือบมากลางๆนะครับคือถ้าเห็นดีๆตรงนี้ก็คือจะเห็นรอยนิ้วมือด้วยนั่นเองนะครับด้านล่างเป็นช่องสายชาร์จนะครับช่องจิ้มซิมแล้วก็ช่องปากกา ซึ่งปีนี้ปากกาไม่ได้มีบลูทูธแล้วนะครับก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะน่าเสียดายอยู่เหมือนกันตัวชาร์จตรงนี้นะครับจะรองรับความเร็วการชาร์จสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์ ซึ่งก็อยู่ในเกณฑ์กลางๆ ไม่ได้เร็วมากในใช้คำว่า flagship นะครับของวันนี้นั่นเองนะครับซึ่งสีนี้ผมสวยนะเดี๋ยวผมพาไปดูสีอื่นๆนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นสีทั้งหมดนะครับของเจ้าตัว เอส ยี่สิบห้า Ultra นะครับนี่ตัวนี้นะครับก็จะเป็นสีเงินเงินนะครับนี่ ก็จริงๆค่อนข้างจะใกล้เคียงเนาะอันนี้ก็จะเป็นสีแบบเงินทองทองนิดนึงนะครับอันนี้เป็นสีขาวสีดำนะครับแล้วก็สี นี้ นั่นเอง ก็สวยดีนะ ส่วนสีอื่นนะครับ อย่าง เอส ยี่สิบห้า Plus ก็จะมีสีเขียว สีฟ้า สีน้ำเงินนะครับ อาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ แล้วก็มีสีเทาๆเงินๆนะครับ ประมาณนี้ ซึ่งดีไซน์ก็มีความใกล้เคียงกันนะครับให้ดูรวมๆเลย แล้วก็นอกจากนี้มันยังมีสีพิเศษอีกนะครับ ประมาณนี้ปุ๊บอ่า กล้องตัวนี้นะครับก็ยังคงรองรับนะครับการซูมตั้งแต่ ศูนย์จุดหก นะครับประมาณนี้จนถึงนะครับคูณ หนึ่งร้อย เช่นเดิมนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนแหละว่าถ้าให้ผมแนะนำอีกครั้งหนึ่งอ่ะผมก็จะไม่ได้บอกว่าผมจะแนะนำแบบถึงคูณ x หนึ่งร้อยเว้ยเพราะว่าคุณภาพมันก็จะมีการ drop นะครับมาพอตัวนั่นเอง แต่อ่ะถ้าเราใช้นะครับตรงนี้คูณหนึ่งอ่ะผมกดนะครับคูณหนึ่งคูณสองอะไรพวกเนี้ยมันสามารถทำได้คือจริงๆต้องบอกว่าเนี่ยฝุ่นลงแบบ พี เอ็ม นะครับแบบสองร้อยกว่า คิว ไอ เลยก็เลยอาจจะทำให้นะครับตัวนี้มันไม่สวยเท่าไหร่นะครับแต่สิ่งที่มันมีการอัปเกรดตรงนี้ก็คือเจ้าตัวเลนส์ ศูนย์จุดหก x เว้ยเพราะว่าตัวนี้นะครับมันมีการอัปเกรดจาก สิบสอง ล้านเป็น ห้าสิบ ล้านพิกเซล ทาง Samsung นะครับแจ้งว่าเฮ้ยรูปส่วนใหญ่จากสถิติที่เขามีการใช้งานกันนะครับก็คือเจ้าตัวนี้นะครับจะมีการใช้ตั้งแต่รุ่นเก่าๆแล้ว เอส ยี่สิบสี่ Ultra เอส ยี่สิบสาม Ultra พวกนี้คนใช้ Ultra Wide เยอะเว้ยทำให้ในปีนี้นะครับเขามีการตัดสินใจว่าเฮ้ยเราจะมาใช้นะครับเจ้าตัวการอัปเกรดเลนส์ Ultra Wide จาก สิบสอง ล้านนะครับเป็น ห้าสิบ ล้าน ซึ่งตัวเลนส์หลักตรงนี้นะครับก็ยังคงใช้ตัว สองร้อย ล้านอยู่ แล้วก็มีอีก สอง เลนส์นะครับคือคูณ สาม กับคูณ ห้า นั่นเอง ส่วนที่เหลือมันจะเป็นการ crop นะครับแบบดิจิตอลเท่าที่ผมได้ลองใช้โดยรวมผมว่า skin โอเคขึ้นคุณภาพดีขึ้น ถามว่าคุณภาพประทับใจในระดับนั้นไหม ผมเป็นคนถือ iPhone สิบหก Pro อยู่ เท่าที่ผมได้ลอง test คร่าวๆไม่ได้มีความแตกต่างกับ iPhone สิบหก Pro เท่าไหร่นัก แต่สิ่งที่มีการอัปเกรดขึ้นมานะครับ ตัวนี้มันจะมีเรียกว่า Photonic Style นะครับ ก็คือตรงเนี้ยมันจะเหมือน iPhone เลยที่เราสามารถนะครับปรับความเข้มความสว่าง Color Temp นะครับ Contrast Saturation แบบนี้ได้หมดเลย ซึ่งตัวเนี้ยมันจะมีสีนะครับที่เรียกว่ามี Original นะครับ มี Breeze มี Pulse นะครับ มี Crystal มี Silver Chill Glow Amber นะครับต่างๆ ซึ่งเราสามารถเลือกแล้วทำให้มันสนุกเพิ่มขึ้นได้ และที่สำคัญนะครับ ตรงนี้เราสามารถ custom นะครับ แบบที่เราชอบแล้วกดนะครับเซฟไปได้ด้วยนั่นเอง ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เรานะครับสนุกกับการใช้งาน เอส ยี่สิบห้า Ultra มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ก็โอเคนะ ผมค่อนข้างจะ happy อันนี้ก็ความคุณภาพกล้องหน้านะผมเซลฟี่เลย นี่สามารถแบบนี้หนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สิ่งตรงนี้นะครับที่เพิ่มแล้วก็มีความสนุกขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะมี Expert Raw มี Pro Pro Video ต่างๆนะครับ สามารถทำงานได้แล้วก็ที่ผมชอบจริงๆ ก็คือ Dual Record ซึ่ง iPhone ไม่มีสักที ผมอาจจะ mention ถึง iPhone เยอะหน่อยนะ เพราะผมนะครับเป็นคน user ที่ใช้ iPhone นั่นเองนะครับ อันนี้นะครับก็คือเจ้าตัว Expert Raw ที่เราสามารถใช้งานได้นะครับ ก็สามารถกด Ultra Wide กดนู่นกดนี่นะครับ แล้วตรงเนี้ยมันจะมีโหมดนะครับที่เราจะเรียกว่าเจ้าตัว Live View นะครับนี่ก็มี เอ็น ดี ให้เราสามารถใช้งานได้นะครับ ว่าเฮ้ยถ้าคุณเป็นคนถ่ายภาพนิ่งอ่ะ เอ็น ดี สำคัญนะครับในการใช้งานมาก ๆ เลยว่า ถ้าเราต้องการถ่ายลักษณะที่เป็นแบบน้ำตกอะไรพวกนี้นะครับ อื่นๆก็เนี่ยสามารถปรับได้ว่าเฮ้ยต้องการเลนส์อะไร Astro นะครับก็คือตรงเนี้ยค่อนข้างจะสนุกเนาะให้เราสามารถใช้งานนะครับได้นั่นเอง แล้วก็สิ่งนะครับที่มีการปรับเปลี่ยนจริงๆ แล้วผมชอบมากนะครับคือตัวเนี้ยผมเข้าโหมดเจ้าตัว Pro Video นะครับซึ่งเป็นครั้งแรกของ ใช้คำว่า Samsung นะกันนะครับที่จะมีเจ้าตัว Log นะครับมาให้นี่เจ้าตัว Log ฝั่งนี้นะครับ ซึ่งก็สามารถทำงานนะครับได้ผมคงไม่ได้บอกว่าโอเคแหละ เพราะเราก็ต้องใช้เวลาในการ proof เนอะว่าเฮ้ยมันดีหรือมันไม่ดี แต่อันเนี้ยคือมันมีให้เราสามารถเอาไปทำ grading สีนะครับได้ง่ายมากยิ่งขึ้น รองรับเลนส์ Ultra Wide นะครับเลนส์ Wide เลนส์ Tele แล้วก็ Super Tele คูณ ห้า นั่นเองนะครับก็เป็นเรื่องนะครับที่ค่อนข้างจะดีที่เอ้ยมีการอัปเกรดในรอบนี้ แล้วเป็นสิ่งที่ผมประทับใจมากๆ เพราะว่าจริงๆต้องบอกอันเนี้ย Apple มันมีมา สอง ปีแล้วนะครับก็เออทำให้เราสามารถใช้งานนะครับตัววิดีโอสนุกได้ แต่สิ่งที่ผมยังไม่ชอบอยู่นะครับจริงๆเป็นตั้งแต่ตัวเก่าละก็คือ อันเนี้ยเราจะไม่คือผมมาเป็นมนุษย์ที่ถ่ายเจ้าตัว ยี่สิบห้า พี ใช่ป่ะทุกวันเนี้ยจนถึงวันนี้นะครับเรายังไม่สามารถถ่ายเจ้าตัว ยี่สิบห้า พี ได้จะเป็น ยี่สิบสี่ สามสิบ หกสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไปเลย ถ้าเป็นในโหมดปกติเราจะสามารถถ่ายได้แค่แบบ สามสิบ หกสิบ เท่านั้น อันนี้เป็นเรื่องที่เอออยากให้ Samsung นะครับเพิ่ม ยี่สิบสี่ มาให้หน่อยละกันอาจจะไม่ได้มีคนใช้เยอะแต่ผมมาใช้ นั่นเองนะครับ อันนี้นะครับก็จะมีฟีเจอร์นะครับที่ให้เราสามารถเลือกนะครับว่าอยากได้เสียงข้างหน้าเสียงข้างหลังนะครับอะไรพวกนี้หรือว่าเราจะเลือกนะครับจากโหมดการทำงานต่างๆได้นะครับ สามารถกดนะครับเป็นไมค์บลูทูธได้ด้วยนั่นเอง ซึ่งเนี่ยสมมุติเรา pair กับ ดี เจ ไอ Mic ทู ดี เจ ไอ Mic Mini นะครับก็สามารถทำได้นะครับเช่นเดียวกัน แล้วก็ตรงนี้สามารถปรับได้เลย แต่ถ้าเราใช้งานมาแล้วนะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมชอบก็คือสมมติเราถ่ายมาใช่ปะเราสามารถแคปวิดีโอจาก YouTube นะครับแล้วก็สามารถมา process นะครับได้ในภายหลังได้ด้วยนั่นเอง ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เฮ้ยผมรู้สึกว่ามันเจ๋งมากอะซึ่งรูปต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูแต่ในส่วนของรีวิวเต็มอะผมจะพยายามทำออกมานะครับให้ทุกคนนะครับได้ชมกันว่าเฮ้ยมันมีอะไรยังไงนะครับ เรื่องต่อไปที่ต้อง mention ถึงเป็นเรื่องของเจ้าตัว เอ ไอ นั่นเอง ซึ่งพอเป็นเจ้าตัว เอ ไอ อ่ะ อันเนี้ยฟีเจอร์ที่ผมชอบสุดเลยนะคือ YouTube เว้ย สมมุติอ่ะเราเข้า YouTube นะครับในช่อง ThePeak Channel คือช่องเรากันนี่แหละเนี่ยครับอ่ะผมเข้า YouTube ช่อง ThePeak นะครับผมอ่ะคลิป บี วาย ดี ทีนี้ผมขี้เกียจดูเว้ย ซึ่งอันเนี้ยผมชอบมาก ผมขี้เกียจดูใช่ป่ะ ผมสามารถกดปุ่ม power นะครับ แล้วก็ถามเกี่ยวกับวิดีโอ แล้วก็ตรงนี้นะครับกดรูปไมค์นะครับ แล้วก็สรุปวิดีโอนี้ให้หน่อย อันเนี้ยมันก็จะมีความนะครับที่อ่ะมันจะ sync กับ YouTube แล้วก็ไปสรุปนะครับข้อมูลของเจ้าตัวคลิปนี้มาว่า
วิดีโอนี้เกี่ยวกับรีวิวรถยนต์
เออเนี่ย
บี วาย ดี เอสอีเอ
นะครับซึ่งแต่ละรอบมันก็จะมีการสรุปนะครับที่มันไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับเอออันนี้เป็นสิ่งที่ผมค่อนข้างจะชอบเกี่ยวกับเจ้าตัว
แอลไอโอเอ็น ครับ เที่ยงคืนสิบเจ็ดวินาที ลิงก์ไปที่ YouTube ของ
การสรุปนะครับข้อมูลของ Gemini ตัวนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวเนี้ยด้วยความที่มันเป็น
V เท่ากับเจเอฟ ซีเจ ดีเอ็ม ซีเอ็กซ์ ดีเอส
Gemini ใช่ ปะ
แอนด์ พีเท่ากับสิบเจ็ด
มันจะมีเวอร์ชันที่เป็น Pro ซึ่งถ้าเรา
โดยรีวิวประสบการณ์การใช้
sign in ด้วยเอส
งาน
ยี่สิบห้า Ultra เราสามารถนะครับใช้งานได้ฟรีนะครับถึง หก เดือนเลยทีเดียวครับ อันนี้นะครับถ้าเราใช้งานอีกอันหนึงนะครับก็คือ Gemini ซึ่งเราสามารถสั่งคือถ้าใครรู้จัก เอ ไอ อ่ะเราก็สามารถนะครับสั่งทุกอย่างที่เป็นความ เอ ไอ ได้เลย เช่น
ดูเหมือนว่าคุณ
อ่ะ อันนี้ผมจะถามว่าผมจะไปโอซาก้าเจ็ดวัน หก คืน ช่วย planning ให้หน่อย ตอนเนี้ยมันก็พยายามหาเราให้เรานะครับ
ได้เลยค่ะ
ว่าเฮ้ย
การไปเที่ยวโอซาก้าเจ็ดวันเวลาเหลือเฟือเลยนะคะ
เราควร ยังไงแล้วก็ถามเพิ่มเติมนะครับ
จะจัดแพลนเที่ยวแบบสบายๆ เน้นชิล หรือจะ
อ่ะผมถามเพิ่มเติมนะ เช่น งบประมาณที่เราควรใช้เกี่ยวกับโอซาก้าประมาณ เจ็ด วันประมาณเท่าไหร่ งบกลางๆ ไม่แพงมากไม่ถูกเกินไปนะมันก็ตอบมาครับก็ประมาณสามหมื่นห้าพัน
ประมาณเที่ยวโอซาก้า เจ็ดวันแบบกลางๆไม่แพงมาก
ถึงห้าหมื่น ไม่รวมตั๋วเครื่องบินนะครับ
ไม่ถูกเกินไปต่อคน น่าจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาท
ซึ่งถ้าถามผมมา Samsung ก็จะเป็นผู้นำนะครับลักษณะที่เป็นเจ้าตัว เอ ไอ พอตัวเลย มี Exclusive หลาย ๆ อย่างที่เข้ามาในเจ้าตัว S ยี่สิบห้า Ultra นะครับ และแน่นอนว่าภาษาไทยอ่ะในตัว Samsung อ่ะก็เป็นหนึ่งในรุ่นยี่ห้อที่ทำงานนะครับได้ดีมาก ๆ เลยนั่นเองนะครับ ผมอาจจะไม่ได้พูดถึงอะไรเยอะด้วยความที่เวลาในการ Preview Experience Day วันนี้นะครับมีค่อนข้างจะจำกัดนะครับก็เลยอาจจะได้ประมาณนี้นั่นเองนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับคือตัวเนี้ยเมื่อก่อนอ่ะปากกามันจะเป็นตัวบลูทูธใช่ป่ะครับตอนนี้มันไม่เป็นแล้วคือโอเคแหละมันไลฟ์ได้ปกติ แต่มันจะไม่สามารถ feel แบบเฮ้ยเอาตรงเนี้ยนะครับมาเป็นปุ่มที่เป็นแบบกดชัตเตอร์ได้ซึ่งรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นฟีเจอร์ที่น่าเสียดายมากที่ S ยี่สิบห้า Ultra นะครับตัดในส่วนนี้ออกไปนั่นเองนะครับเออเสียดายจริงๆเนาะราคานะครับของตัวตัว S ยี่สิบห้า Ultra ตัวนี้นะครับจะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับซึ่งช่วงโปรโมชั่นแรกๆนะครับก็จะมีการ top up นะครับความจุเพิ่มเข้าไปจากราคาปกติ สี่หกเก้า นะครับจะได้ สองห้าหกใช่ป่ะก็ได้ ห้าหนึ่งสอง แล้วก็ราคา ห้าหนึ่งสอง จะได้หนึ่งเทราไบต์ไปเลยนะครับซึ่งผมนะครับกล้าพูดว่าการที่ซื้อ Samsung Day วันหรือช่วง Pre-order มันคือช่วงที่คุ้มที่สุดเว้ยหนึ่งคือถ้าคุณไปช่วงอื่นอ่ะคุณมักจะได้ความจุแค่ สองร้อยห้าสิบหกกิกซึ่งมันอาจจะปริมๆหรือมันไม่พอ แต่ถ้าคุณซื้อวันแรกคุณจะได้ในราคา ห้าหนึ่งสอง สี่หกเก้าแหละโอเคแหละคุณต้องยอมรับว่า Samsung Ultra มันก็มีราคาพอตัวเนาะแต่คุณก็ได้โปรโมชั่น Trade In เพิ่มเติมได้โปรโมชั่นนู่นนี่เพิ่มเติมนะครับได้ top up ความจุซึ่ง ห้าหนึ่งสอง ผมว่าค่อนข้างจำเป็นกับสมาร์ทโฟนสมัยนี้ถ้าคุณใช้งานหนักๆเว้ยแล้วก็นั่นแหละครับคุณอาจจะรอได้นะ ถ้าคุณอยากได้ S ยี่สิบห้า Ultra ในราคาถูก แต่ถ้าถามผมผมก็จะรู้สึกว่าการซื้อ Day One คุ้มสุดนะครับ แล้วก็จริงๆ ถ้าคุณอัพ Samsung ทุกปีนะครับ มันจะบวกประมาณปีละ สองหมื่น บวกค่า top up ซึ่งก็เป็นตัวเลขที่ไม่ได้รู้สึกว่าแย่อะไร เพราะว่าปีล่าสุดแชร์กันตามตรง ผมจาก สิบห้า Pro เป็น สิบหก Pro สองหก เท่ากันอะราคาบวกอีกประมาณ หมื่นแปดพัน เว้ยเออในราคาแบบขายเองด้วยนะ ก็รู้สึกว่าจริงๆ ถ้าใครถามว่า Samsung ราคาตกมากไหม ตกครับแน่นอนครับ แต่ถ้ารวมค่า top up ด้วยก็รู้สึกว่าก็ไม่ได้แบบแย่อะไรขนาดนั้นนะครับ สามารถซื้อได้ทุกปีนั่นเอง ถ้าถามว่า experience สำหรับผมนะครับกับ Samsung ถามว่าดีไหม ผมก็ต้องบอกว่า experience ผมอะโอเคนะ ผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการใช้งานนะครับ Samsung เลย ผมถือว่า Samsung เป็นสมาร์ทโฟน Android ที่มีความเกรดพรีเมียมสำหรับผม แล้วก็เฟิร์มแวร์พวกแบบซอฟต์แวร์ที่มันไม่พึงประสงค์อ่ะมันไม่มีเว้ยสามารถใช้งานสบายใจ ซอฟต์แวร์ลื่นไหลโดยปกตินะครับก็คือโอเคอยู่แล้ว มีอ๋อที่สำคัญ Galaxy Gift คืออันเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมชอบมากๆ แล้วก็เวลาใช้งานผมแบบ happy นะครับเจ้าตัว Galaxy Gift มากๆ อื่นๆ ผมว่าศูนย์บริการ Samsung เยอะมากนะครับเทียบกับเจ้าอื่นเยอะจริงๆนะเลยทำให้ว่าเออถ้าผมจะซื้อ Android เอง หรือแนะนำใครซื้อ Android ผมก็จะมักว่าเออแนะนำนะครับเจ้าตัว Samsung นะครับในการใช้งานนะครับอยู่เสมอนั่นเองนะครับก็คลิปพรีวิวก็จะมานี้ถ้ามีรายละเอียดอะไรที่อยากให้เราทำเนาะก็จริงๆผมติดต่อขอยืมเครื่องไปที่เรียบร้อยแล้วแหละก็น่าจะมีรีวิวนะครับให้ชม ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันได้ หรือมีอะไรที่เราอยากให้ test เป็นพิเศษพวกกล้องอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับในกุมภาพันธ์โดยรวมนะครับเป็นสมาร์ทโฟน Android ที่ผม happy ที่สุดละแล้วก็แต่ถามว่าให้ติอะไรผมว่ากล้องยังยังต้องปรับปรุงอยู่อ่ะเออรู้สึกว่าถ้าเทียบกับค่ายจีนอ่ะยังสู้ค่ายจีนไม่ได้ แล้วก็เทียบกับ iPhone ก็ตามก็ยังรู้สึกว่าไม่ได้หนีห่างแต่ละในโดยปกติแล้วเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยกล้อง Android แล้วมันจะหนีห่าง iPhone มาใช่ป่ะแต่ในปีนี้เท่าที่ได้เราลองเราก็จะรู้สึกว่าเออมันก็จะโอเคนะครับเฉยๆไม่ได้แบบบุ้มบ้าวอะไรอะไรประมาณนี้นะครับก็ฝากกันไว้ด้วยครับกับเจ้าตัว เอส ยี่สิบห้า Ultra เครื่องนี้ใครที่สนใจนะครับผมจะทิ้งลิงก์การจองต่างๆนะครับโปรโมชั่น Pre-order นะครับไว้ที่ด้านใต้นี้นะครับตอนนี้ในคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับทาง Samsung ที่เชิญเรามางาน Experience Day ให้เราได้ลองนะครับเจ้าตัวนี้แบบคร่าวๆแล้วเดี๋ยวรีวิวก็ต้องคงต้องรอติดตามชมกันต่อไปนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับ เอส ยี่สิบห้า Ultra ครับไปละบ๊ายบาย